สาธุสาธุ
ในการทำบุญตักบาตรนะครับในวันมาฆบูชา
วันนี้วันโกนนะคะพรุ่งนี้วันพระนะคะ
ที่พระธาตุเชิงชุม
พรุ่งนี้จะเป็นวันมาฆบูชานะคะ
ก็เชิญท่านนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทอง
ได้โอกาสดีโอกาสงาม
ของพี่น้องนะครับที่ได้มาถึงจังหวัดสกลนครแล้ว
ก็เลยได้มาไหว้ ค่ะ พระที่พระธาตุเชิงชุมนะคะมากับคุณแว่น
ก็ยังได้มา ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญ
น้ำมะพร้าวหอมนะคะพอดีคุณแว่นมาเยี่ยมนะคะ
ทางพระพุทธศาสนาด้วย
เป็นต่างคนต่างเป็นเอฟซีกันคุณแว่น
นะครับดังนั้นก็ถือว่าโชคดี นะครับโชคดีที่ท่าน
น้ำมะพร้าว
มาในห้วงเวลานี้
มะพร้าวน้ำหอม <laughs>
นะครับดังนั้นก็ขอเชิญชวน เพราะว่าวันสำคัญนี้
มาเยี่ยม
มีปีละครั้งเท่านั้นเอง
จะเป็นที่สวยงามมากเลยนะคะ
นะครับก็อยากให้พี่น้องได้ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
นี่คือ วัดพระธาตุองค์แสนนะคะหลวงพ่อองค์แสน
สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการที่จะ
วัดพระธาตุเชิงชุมนี่คือหลวงปู่องค์แสน
บริจาคซื้อทองคำหุ้มปรียอดพระธาตุเชิงชุมนะครับก็อยู่ข้างพระอุโบสถหลังเก่าเนาะ
ค่ะ นี่ก็เป็นข้างในพระธาตุแต่ไม่ให้ผู้หญิงห้ามสุภาพสตรีเข้าไปนะคะ
ที่อยู่พี่น้องเดินเข้าไปจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับพี่น้องต้องการที่จะ หยอดลงตู้บริจาคก็ได้
สวยมากค่ะใครผ่านไปผ่านมาสนใจนะคะ
หรือจะใส่ไว้ในสวรรค์ปักลงที่ต้นทอง
ยินดีนะคะ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ยินดีที่นำเที่ยวได้นะคะ
ก็ถือว่าหยอดตู้นี้ก็ถือว่าเป็นการออมบุญออมกุศล เหมือนกับเราฝากธนาคารนะครับออมทรัพย์ แต่ว่ามานี้ฝากบุญนะครับฝากบุญไว้เป็นทุน
งดงามมากนะคะ
นะครับเป็นทุน ก็ เป็นเสบียงบุญนะครับ ก็เหมือนกับเราทำไร่ทำนา นะครับเราทำทุกปีนะครับเอาไว้เป็นเสบียงในปีถัดไปปีต่อไป
หลวงพ่อพระองค์แสนค่ะ
นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจทำงานก็ได้เบี้ยหวัดบำนาญไว้เป็นเสบียงในการในยามแก่เฒ่า นะครับดังนั้นพี่น้องเรามาทำบุญก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าเราได้มาสะสมเสบียงบุญเอาไว้ใช้
สวยมากค่ะ
นะครับเอาไว้ใช้ ก็ถ้าเรามีบุญแล้วนะครับไปทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จรุ่ร่วงทุกสิ่งทุกประการ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ
พระเจ้าองค์แสนนะคะเป็นที่สักการะบูชาของ คนจังหวัดสกลนครนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ ค่ะ สวยสดงดงามมากนะคะ งดงาม
ครับประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องสายบุญทั้งหลาย ที่ต้องการที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะมีการสวดมนต์นะคะ รอบพระธาตุนะคะเต็มไปหมดเลยก็จะมี
ตอนเช้าก็จะมีทำบุญตักบาตรนะครับ ตอนเย็นนะครับตั้งแต่
พุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาสวดมนต์เต็มตรงนี้เลยนะคะ
สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก
จะไม่มีที่ว่างเลยนะคะ
นะครับสวดชีพราหมณ์ด้วยนะท่านผู้ใดต้องการที่จะ
ค่ะ
มาร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญนะครับมาสมโภชองค์พระธาตุเชิงชุมด้วยพร้อมๆกันนะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะครับพี่น้องท่านใดต้องการที่จะมาร่วมในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เช้าก็ได้
จะมีการสมโภชด้วยนะคะ
หรือถ้าท่านต้องการที่จะมาสวดชีพราหมณ์
พรุ่งนี้จะเป็นวันมาฆบูชา
ก็เชิญได้นะครับเป็นการสมโภชองค์พระธาตุเชิงชุม
นะคะ
นะครับเพราะว่าเพิ่งบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จนะครับให้พี่น้องสังเกตดูนะครับใหม่ๆเลยนะครับดังนั้น
สวยมากค่ะ ใครผ่านไปผ่านมา
ก็ถือเป็นโอกาสดีของพี่น้องที่จะได้ร่วมสมโภชองค์พระธาตุเชิงชุมแล้วก็ทำพิธี
อยากจะให้พิมพ์นำเที่ยว นำไหว้พระ นะคะพิมพ์แนะนำเลยค่ะ จะตื่นตาตื่นใจความสวย
พุทธาภิเษกด้วยนะครับพรุ่งนี้เชิญนะครับ
วิจิตรงดงามนะคะ
เชิญให้ ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องทั้งหลายนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ